จ้ะ
สบายดีพี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศสบายดียามแลงเด้อ
สบายดี
สบายดี
มื้อนี้สาวสุขไปรับกล่องของที่บริษัทมีไส้แก้งแฮดขนส่งมาพี่น้อง มี พี เอฟ ซี เพิ่นฝากของขวัญปีใหม่มาให้ ซึ่งก็เป็น พี เอฟ ซี ที่เพิ่นฝากมาในรอบก่อนของขวัญขึ้นบ้านเนาะ รอบนี้เพิ่นฝากมาของขวัญขึ้นบ้านใหม่ เพิ่นว่าให้รับประโจมมา แกะนำพี่น้อง สาวสุขก็ไปรับมาเมื่อกี้นี่เลยแหละ เพิ่นก็ซ้อนรถมาซักเครื่องก็บ่ทันแล้ว เอาโตเพิ่นมาก่อน
ให้เจ้ามาแกะนำแล้วเพื่อมันมีเครื่องเจ้าก็มีเครื่องว่างนั่นเด้
เออ
อันเพิ่นว่าน่าจะมีอันของป้าโจมนำแหละ เพิ่นจะให้เอามาแกะเนาะพี่น้อง เพิ่นสิฝากหยังเด้มาให้ของขวัญปีใหม่เจ้าเนาะ มาเบิ่งนำกัน
เออ
เอาเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องน้อยกว่าหมู่ก่อนเลย เอานี่กล่องนี้สามกล่องทั้งเบิด พี่น้อง เอฟ ซี โหวตคะแนนมาเลยว่าป้าโจมกับแม่หวานี่คือกันแห้งบ่คือกันหลายปานใด <laughs> บางคนเพิ่นเห็นเพิ่นหลง
หัวด้วย
เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นหลง
ป้าหวาป้าหวา
กระแตกอันกระแปกต่างอยู่ก็บ่คือปลาแห้งปานใด
ก็คล้ายกันหั่นล่ะ
อืมคล้ายๆอยู่
อืมคล้ายๆกันเนาะเอ้ยน้องกันบ่คล้ายกันก็แปลกแหล้วเนาะ
เวลายิ้มเหมือนคล้ายกัน
ยังบ่ได้ย้อมผมงอกออกหลายล่ะ
อืม เพิ่นจ่มว่าเพิ่นยังบ่ได้ย้อม
อีสานนี่เต็มๆบ่ได้ตรหักมันอีสานนะออกนะ
บ่ เด้อีแม่ย้อมอยู่ได้นี่
บ่ย้อมก็ขาวแล้ว <laughs> ดีใจ
เจ้าคือบ่ลองย้อมหรือบ่ย้อมบ่
บ่มีน้ำย้อม
บ่มีน้ำย้อม <laughs> หรือว่าขี้คร้านย้อม
สิมีเงิน สิมีเงินก็สิ
เมื่อยยอม
เออ
ซื้อย้อมอยู่ดอก
นี่แม่ว่าย้อมเองแต่ละเทื่อยังเมื่อยพี่น้อง
เมื่อยแล้วยอมอีก
อ่ะเดี๋ยวเราสิมาแกะ มีหยังแหน่น้อ ตอนนี้ค่ะเขาเจ้าฝากของส่วนหลายจะฝากมาแต่ทางเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนพี่น้อง ก็บ่รู้คือกันว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่ฝากอั่นขนส่งอยู่มุกดาหารมานี่เนาะ มันจะไกลกว่าหน่อยหนึ่ง แล้วบัดนี้อ่ามันก็ใช้เวลาหลายหลายมื้อเพื่อสิมาฮอดแก้งแฮด พี เอฟ ซี เพิ่นก็
เดี๋ยว
ส่งถามตลอด
สิเอาไปใส่
ว่าของฮอดแล้วบ่
แต่ว่ามันสิมาช้าได้มาทางท่าแขก
แม่นซะเพราะว่ามันไกล
มามุกดาหารนี่มาไว
เนาะ อันนี้นี่ฝากมาตั้งแต่ วันที่หนึ่งวันที่สองบ่ ใช้เวลาโอ้โหเกินเนาะพอดีแล้วปีใหม่นะเพิ่นฝากมาเนาะ <laughs> เจ็ดบาท ตะเวนแสก <laughs> ตะเวนตอบหน้าผาก
ตะเวนตอบกับตาตาบัดนี่ ปิด
เบิ่งแม่
ปิดให้พุ่นมาบ่น้อยบัดนี้
<laughs> แม่ว่าเพิ่นย้านแสงแดดเด้อพี่น้องเอ้ยเหลื่อมตา
บ่ได้ส่องเข้าตา
เหลื่อมตาแฮงบ่แม่เจ้าก็บ่ต้องแนมไปทางตะเวนแหละเอาปิ่นทางพุ่นได้บ่น้องน้อยอือฮึ
อืม
ดึงออกเลยซะ มีสามกล่องได้พี่น้องเพิ่นบ่ได้แพ็คใส่กล่องเดียวกัน เพิ่นแพ็คอย่างละกล่อง โอ้เพิ่นห่อมาอย่างดีเลย เบิ่งเด้อว่าเพิ่นสิเขียนชื่อมาให้บ่ อันนี้เป็นอะไร หือ เห็นแวบๆ เห็นแวบๆแล้ว
ของ
มาเดี๋ยวเสีย ของกินบ่ป้าโจมเพิ่นถามมาเบิ่งนำกันเนาะ
แม่ข้อยก็ยังบ่รู้
<laughs>
อืม
เฮ็ดบ่เฮ็ดก็คักแล้ว
แกะเบิ่งก่อน แกะเบิ่งก่อน อู้ป้าโจมเว้าถูกของกินบ่เพิ่นว่า
อืม อืม
ป๊าเพิ่นห่อมาคักแท้นี่
อืม
คือเป็นพกแบบนี้เลย โอ้ คล้ายๆแบบเป็นกระเซ้ากระต่าน้อยหั้นนะกระเซ้าน้อยแม่
งามแท้เนาะ
โอ้ อืมมันสิปลิว มันสิ ว้าว พี่น้อง เป็นกระเช้าน้อยแบบนี้เป็นตาแพงแท้ <laughs> เพิ่นแพ็กเองเพิ่นบ่นี่ค่ะ เป็นกระเช้าน้อย ป้าคันสิแกะก็รู้สึกเสียดายเนาะ เอาแกะเบิ่ง
เอาเอามีดปาด
บ่อันเอามือแกะเอาก็ได้ มันเป็นแบบก็แพ็ก แกะเบิ่งนำกันว่ามีหยังแหน่ในกระเช้าน้อยนี้ของขวัญปีใหม่ แม่ว่าเพิ่นส่งมาอวยพรแม่แม่หวากับป้าโจมเนาะ
โอ้ยพอได้เฮ็ดกระทาก็มาก
<laughs> เฮ็ดกระต่าคำหมากเพิ่นว่าอ้อเพิ่นแพ็กมาอย่างดีเลย
ไปไปตามซื้ออันกระทาก็มากระตลาดสามสิบกระตายาง
ฮะ อันนี้คือหยัง อู้ ผักกาดดอง ผักกาดหรือผักกะหล่ำบ่แม่
อืม อืม ๆ
เราคิดว่าขนม <laughs>
จักดอกอิหยังแล้วก็บ่จัก อือฮึ บ่เคยได้กิน
อันนี้ก็ อ่า ผักกาดหวานดอง
มีหลายแนวไปเนาะ
ตัวนี้หั้นหวาน ตัวนั้นหั้นน่าสิแบบเปรี้ยวๆ ให้ป้าโจมเพิ่นเบิ่ง อิหยังอันนี้ ก๋วยเตี๋ยวเรือ เจ้าเคยกินบ่ก๋วยเตี๋ยวเรือ ข้าวเปียก
ลาบ่รู้จัก
เผอ เผอเผอเนาะบ่แม่นก๋วยเตี๋ยวเรือ ให้แม่เพิ่นเบิ่ง โอ้ มีสี่ถุงพู้นใดพี่น้อง
ลวกกิน
ว้าว ตาแพงแท้นี่ <laughs> ตาแพงแท้ สิบ่เซ็ตให้ป้าโจมเพิ่นบ่นี่พี่น้อง
เอามาเอาไว้กันเด้อกระตากระเทศกระทาก็มากกัน
หาเด้ กระต่ากับหมากเพิ่นเด้นี่ค่ะ งามเนาะ มีโบสิบัวอันนี้ค่ะ อู้ สาวสุกแพงเด้
กาแฟก็มี
อิหยังแดงๆอันนี้ โอ้ เห็ดหอมแม่ เอาไปแช่
อืม อืม
แช่ไว้ใส่ต้มข้าวเปียกต้มเฝอ
เออ ๆ
เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดหอม
เออ
ปุ้มปุ้ย ปลา
ปลากระป๋องปุ้มปุ้ย
อ้าผู้ดีแกะกินแลง ให้ป้าโจมเพิ่นมากินแลง
โอ้ยังบ่เคยกินจักเทื่อเดะ แบบนี้น่ะแม่
ตัวนี้แห้งๆนี่เนาะ
เออ เคยกินแต่เป็นป่องหั้น
อันนี้คือหยัง ผักกาดดองเค็ม แล้วก็มีปลากระป๋องแม่ครัวพี่น้อง มีสี่กระป๋อง แล้วก็มีปุ้มปุ้ยอีกรัดอู้
เขาก็เฮ็ดคักแท้เนาะ
ตัวนี้คือเป็นตาแซ่บแท้
เขาฝากมาให้ก็ได้
เป็นปลาราดพริก ป้าเซ็ตสาวสุกมื้อแลงสาวสุกสิแกะกินกับข้าวร้อนๆนี่
อืม
ปลาราดพริกตัวนี้ โอ้ตาแซ่บ
มันยังอยู่ตรงนี้น่ะ
เผลอ
เออ
<laughs>
<laughs>
เว้าก๋วยเตี๋ยวเรือเพิ่นบ่เข้าใจ
แล้วก็ลวกน้ำร้อนกินเลย
ประมาณนี้เลยบ่แล้วจังให้เจ้าน่ะโอ้เป็นตาแพงเด้เฮาก็เนาะ
เว้าเผลอให้เพิ่นรู้เพิ่น
ว่าไปเก็บเห็ดเพาะ <laughs> มามาเบิ่งอ่ากล่องใดเนาะบาดนี้เอากล่องนี้ก่อนก็ได้
ของขวัญล่ะว่าเขาฝากมาให้
ของขวัญปีใหม่
เออ
ปีใหม่เมื่อกี้นี่เด้
ฝากให้เจ้านำ เจ้าเฮาบ่ย่างมาเข้าดาวนำซุเฮาไก่บ่ไก่บ่ <laughs> มาแกะกล่องใหญ่พี่น้องมาลุ้นกันสิมีหยังแหน่ฮึเห็นแวบๆแล้วนี่
มีโบนัสสิบสองเดือน
ว่าตัว
ทินนะ
ปฏิทินเอาของเฮาหามีก้อนหนึ่งแล้วเนาะให้ป้าเพิ่น
อืมคันมีแล้วก็ให้ไปโจมปฏิทินนะ
ปฏิทินน่าจะเป็นปฏิทิน พี่น้อง
ของเฮาให้มีแล้วของเฮาในอันหนึ่ง
เป็นถุงเป็นถุงแบบนี้เลยมาแม่จะแกะเบิ่ง
อื
แม่นบ่ปฏิทินแม่นล่ะโอ้
ม ปฏิทินเจ้าชีวิตเฮ้ย้
โอ พี่น้อง
โอ้ย
ปฏิทินอัน
ปิ่นมาดีกว่า
แม่เสีย แม่เสียไว้งอห้อยสิสิเอาตัวนั้นให้ไปโจมแม่สิเอาตัวนี้
ห่าน
แน่
ห่านไม่ว่าจะเอาตัวนี้ห้อยใส่เฮือน
เจ้าชาย
เออเปลี่ยนแล้วเปลี่ยน
เจ้าชายกับเมียเพิ่นเออเจ้าชายกับเมียเพิ่น
เปลี่ยนแล้ว อืมแม่เพิ่นอยากได้
สิเอาตัวนี้ละห้อยเจออันเฮาค่ะ
แม่เพิ่นอยากได้รูปอันพระเจ้าอยู่หัวพี่น้อง
อยากได้ตัวนี้ เออเออนี่
นี่โอ้งามเนาะแม่เนาะเอาห้อยไว้
ตอนแม่ป่วยกินนี่ก็ไปนอนห้องหมอเจ้าชายน่ะเนาะ
แม่น
อืมโอ้ยได้ปฏิทิน
แล้วจะได้ก็ให้
เจ้าชาย
เลย
เราเอานะ
เออให้เราให้เราเอาแกะเบิ่งโอ้ยแม่โอ้ยแม่แม่เพิ่นอ่านบ่เป็นมีชื่อเอาให้แม่เพิ่นเบิ่งตัวนี้กับประโจม
เรามักแบบไหน
แกะเบิ่ง
พี่น้อง ว้าวกระติกน้ำก้อนแม่
อืมอืม
เป็นตาแพงแท้
พอดี
ผู้นี้เจ้ามักซื้อน้ำก้อนมาไว้กินค่ะ
เออเออพอดีเลยนี่
ให้ป้าโจมเพิ่นแกะเบิ่งว่าเป็นหยังแกะเป็นอยู่บ่ <laughs> พี่น้องอู้นี่เด้ของแม่หวาตัวนี้เอาให้แม่หวาเพิ่นแกะเองจ้ะ
มีชื่อบ่ลูก
ได้มีชื่อ
อื
เดี๋ยวแม่นของแม่หวาเบิดบ่
ม เบิ่งก่อนยันมีของประจบนำกับปานเดียว
โอ้ของแม่หวาทั้งเบิดเอาให้แม่หวาเพิ่นแกะเอง
บ่
ของแม่หวาเห็นแล้วป้าโจมแกะเป็นบ่เมื่อเขาสิแกะให้
เออ อันนี้จักแม่นอิหยังเนาะลูกคืองามแท้เนาะ
งามเนาะ
เออ
โอ้กระเป๋าเงินบ่แม่
จังหวะเบิ่งก่อน
เบิ่งดู
แม่นแหละ
มาเบิ่งของป้าโจมตัวใดเนาะของป้าโจม
เอ อกระเป๋าเงิน
เด้มีเงินของขวัญเลย
โอ้
ฮะ
ของขวัญ
แม่แม่นบ่
ของขวัญปีใหม่ ใจแล้ว ได้ส่ำนี้ก็ได้
อ่านอันนี้ของไผอันนี้
อ่านเบิ่งชื่อก่อน
ฮะอันนี้ของไผพี่น้องบ่มีชื่อบ่เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ของแม่มีชื่อเนาะ
อ่านพี่น้องมีหมวกนี่
อื
ว้า
มาม่าเอ
ม
วหมวก
ซิใส่อันนี้นะ
อ่าป้าโจมก็สิใส่บ่
ปีใหม่ดิ
อ้าวคือบ่เห็นชื่อเนาะพี่น้อง
อ่ะ
เออ
อ่ะแม่ให้เจ้าเบิ่งโอ้
ของสาวสุก
ว้า วสาวสุกมัก พี่น้องของสาวสุกได้นี่ค่ะ
ไปสิดูเด้อ โตแล้วนุ่งอะนะ
เออเฮาเลยนี่ขาสั้น
โอ้ เป็นเสื้อดำๆนี่แม่มักได้นี่
เออสาวสุกมักพี่น้องงานสิ้นแต้มส่งแต้มนี่
นี่
ปิ่นหน้ามาได้แม่
นี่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 มักแม่มักได้
เอาเบิ่งให้แบบ
เออ
นี่เสื้อ
ประโจมของ
งามงาม
ดำๆนี่
วัยรุ่น
งาม
อ้า
บ้าขันแขนยาวให้งามเนาะ
อืม
พี่น้อง
เออ
แห้งคักแขนยาว
สองโต
สูงขายาว
โอ้โตเกียวเพิ่นน่ะยังคาเฮ็ดเวียกบ่มาเข้ากล้องมาโตเกียวเพิ่นก็น่าใจได้โอ้แม่แม่เป็นผ้าอันนั้นผ้าเช็ดโตื
อ มส่งนี่ก็มัก
ผ้าเช็ดโตจะเอาบ่
ป้าอันนี้ก็ถูกใจแม่ค่ะถูกใจได้นี่
ห่าน ของแม่หวา
เออถูกใจแล้วนี่
เอาให้ค่อยด้วยตัวนี้
พี่น้องอ่าอันนี้เป็นส่งอันกาช้าง ผ้าดีผ้านุ่มตัวนี้ แม่นบ่ของสาวซุกกระเป๋านี่เนาะพี่น้องน่าสิแม่นแล้วเนาะไซส์ของสาวซุกเดี๋ยวเราสิแกะเบิ่งตัวนั้นของประโจมมันอยู่ตัวนั้นบ่
อื มเสื้อก็งาม
เอาไว้ในแก๊สอันนั้นสิค่ะ
ถูกสีแม่เลย
นี่แกะเบิ่งนี้ก่อน
นุ้ยงามเลยนุ้ยเอ้ยนี่
อืมงามงามงาม
โอ้ยมีแต่ตัวงามถูกใจ
โอ้พี่น้องสาวซุกอยากลองสินแต้มส่งแต้มนี่เด้
ป้าโจมจะแก้ตัวนี้แล้ว
พี่น้อง ประโจมกำลัง <laughs> เพิ่นก็อยากแกะเบิ่งว่าตัวใดของเพิ่น
มีอย่างแล้วมีลายสีก็ดีเลย
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
แม่มักแฮงได้แม่ได้
มักแห้งได้แม่นี่ค่ะ
มักแฮงบ่แม่
เออ
โอ้เสื้ออิหยังอ่ะ
เบิ่งแต่ว่า
เสื้อ
ช่วงแดงอันนั้นเบิ่งค่ะ
ลายผู้ไทยบ่
เสื้อนั่นนะ
เบิ่งของเจ้าเบิ่งก่อนออกมา
โอ้แม่ถังน้ำก้อนคือบ่แกะเบิ่ง
เออ
โอ้พี่น้อง
โอ้ของก็ให้งามเลย
ของเพิ่นแฮงงามกระตุกน้ำนี่งามเพิ่นว่า แล้วก็ถังน้ำแข็ง
นะ
แม่
มันมีอันนั้นพร้อมแล้วนี่ไง
เปิดเบิ่งในกระถางน้ำแข็งอะ
ฮะ
กระถางน้ำแข็งอะเปิดเบิ่ง
แกะแกะเบิ่งกระถังน้ำแข็ง คือหนักๆ
แล้วเราได้กระเป๋าได้เงินร้อยนึงเราฮะ
สองร้อย
ของขวัญปีใหม่ลาวสองร้อย เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนในการกระถางน้ำแข็งมันคือแพ็คดีนักๆแท้บ่แม่น
โอ้ยจับที่ลูกตกเพือกเลย
ยันมีจอกทางใน
เพิ่นใส่หยังมาให้เนาะ
ยันมีจอกอยู่ทางในค่ะ
นี่ ก็ค่อยมีแบบนี้นี่นี่นี่
เบิ่งก่อน
นี่
จะเอาให้เราหน่อยหนึ่ง
ให้ป้าโจมเพิ่นหน่วยหนึ่งเอามือไว้ใช้บัดเพิ่นจะใส่น้ำก้อน
อืม
ให้ป้าโจมสีแดง
เออไปเพื่อเปลี่ยนกันเฮ้ย
เปิด
ยันมีจอกอยู่สีทางนะ
เราพอเปลี่ยนหรอก
โอ้พี่น้องคิดว่าอีหยังหนักๆนี่
มีอย่าแกะลูกอ่ะ
มีของใช้
หูไปค่ะ
อืม
แม่
หือ
สุก
เออครบเบิดดูนี่นะ
โอ้ พี่น้องเราสุกลืมแน่เบิ่งกี้นี่ สวัสดีปีใหม่ครับสุขภาพแข็งแรงเด้อครับแม่โจมโอ้ตัวนี้ของป้าโจม
อื มอืม
ของเจ้า
เออ
ของแม่โจม
ซื้อ ซื้อคนที่คนที่ภาคบ่รู้อันนี้อืมโหเพิ่นค่ะ
แม่นี่แม่โจม ตัวนี้นี่ของป้าโจมนี่ของเจ้าเนี่ยของเจ้า
โอ้ได้พายแล้ว
ฮั่นป้าโจมเหมาะกับพายนะ
เออเออ นั่นดิ
พายเลย
สาธุ
บ่แล้วก่อนจะให้พรเพิ่น
ได้ละบ่
เปิดเบิ่งดูเปิดเบิ่งดู
จกเบิ่งนะหันแล้วของเจ้าค่ะ
เบิ่งเงินก่อน
อันเด็กของป้าโจมมิลีอันนี้
นี่เด้ของเจ้านี่นี่นี่
นี่ของเจ้า อันนี้เห็นยังเป็นของเฮากล่องเฮาแกกัน
แกเบิ่งแกเบิ่งมาหยัง ประโจมบ่ค่ะ
เนาะ
อืม
ให้เพิ่นแกะเบิ่ง ทีแรกก็ซุว่าสิเอากระติกสีฟ้าโอ้ได้เท่าใด
เด้อ
โอ้ย
ป้าตัวหัวอักเลย
บ่ให้เบิ่ง โอ้ของป้าโจมก็ได้สองร้อยบ่
โอ้
ห่านเจ้าก็ได้คือบ่พายนี่
ตัวนี้แกะเบิ่งก่อนตัวนี้
พายเหรอ
สองร้อย
ห่าน สองร้อยเงินปีใหม่เพิ่น เอาพายใส่กระเป๋าแล้วก็พายเมื่อแหละ เงินเฮงปีใหม่แล้วนี่ฮะ
เออ ขอบใจละลาย
พี่ของเจ้าหาเอาแกะเบิ่งของเจ้าอันนี้ฮะ
แม่ แกะให้แม่หน่อยค่ะ
ฮะเอาแม่เอาสีแดง
ถังแดงๆ
อันนี้ลูกแกะเบิ่งแน่มีอหย่างลูก
มาพี่ แม่เพิ่นแกะบ่ได้บ่มีหยังน้อตัวนี้
ฮะของเจ้าก็งามเด้ฮะชื่อของนี่นี่
สวัสดีปีมังกรเด้อ Happy New Year ขอให้มีความสุขมากๆ โอ้ ตัวนี้ เพิ่นอันบ่ได้ใส่ชื่อว่าของไผน่าสิแม่นของ
แน่
แม่หวาหั้นล่ะเนาะแม่หวาสาวสุกเนาะ
อืมใส่ใส่ซื้อเราเด้ประจบ
แต่สีงามๆของข่อยเราผักมาให้
เนาะป้าโจม นี่
อืม
อันนี้ก็กระติกเจ้าเลยนี่ ของเจ้า อันนี้ของเฮา นี่ของเจ้า อันนี้ของเฮา
เจ้าจะเอาสีนั้นอืมของใครของอันนี้ของเราอันนี้
พี่น้องอันนี้ก็มี มีขนม มีกาเอ่อมีช็อกโกแลต
เดี๋ยวนี่พึ่งเบิ่งนี่
ว้าวบ่คิดว่าสิได้ อันนี้ของแซ่บเลยได้นี่ อ่า
อีหยังลูกแซบแท้ลูก
ช็อกโกแลต
เออ
<laughs> ของแซ่บราคาแพงหลอดนี้บ่แม่นสองร้อยบาทพู้นบ่มันมี
เอา
ห้าก้อน
เอาแก๊สมาให้ลาวาเครื่อง
สาวสุกเคยซิมตอนหนึ่งมีคนเอาให้ ว้าวสาวสุกได้แบรนด์ แบรนด์รังนกที่ว่านกมันสิมาเฮ็ดอันรังใส่ให้เราเด้อพี่น้องเพิ่นฝากมาให้ซิมเลยนี่
นี่เด้เด้ นี่เด้นี่ชื่อเจ้านี่ชื่อเจ้านี่ฝากมาให้เจ้า
เออของป้าโจมอันนี้อันนี้ของเราเนาะพี่น้อง โอ้ป้าโจมเพิ่นกินขนมหวานบ่ได้มีแต่ช็อกโกแลตเช็ดสาวสุกกับโตเกียวนกน้อยและแม่หวาก็กินบ่ได้
สบู่ก็มี
ขนมช็อกโกแลต
สองแพ็คก็
แทบ สบู่ก็มี
แม่เพิ่นกินบ่ได้นะเพิ่นสิกินได้แต่อันนี้นะมะขามนี่แหละซีมเบิ่งว่า
แพ็ค
ช็อกโกแลตเลยกินบ่ได้อันนี้ก็ช็อกโกแลต อ่าขนมมะขามเอาซีมเบิ่ง
สิเบิ่ง
เมือง
แม่ซีมเบิ่งก่อน
อืมอืม
บ่หวานบ่บ่หวานแรงบ่ ป้าโจมกับแม่เพิ่นกินของหวานบ่ได้เดะหวาน อืมอันนี้ก็มีเม็ดน้ำตาลนะ
บอก น้ำตาลก็กินบ่ได้แล้วน้ำตาล
อืม มะขามแก้ว
แล้วได้ก็สองร้อยกีบมาแล้วครับ
เปรี้ยวๆ อา
สองร้อยบาท
รวย รวยมาเห่าป้าโจม
เหลือไปบุญเนาะหาใส่ไม่เอาแบบนี้
อาพี่น้อง ลืมจกเบิ่งกี้นี่
เออคนที่ลูกเชื่อบุญปีใหม่ละนี่
อะไรนะอืม
โอ้ยงามได้ดีใจเด้
งามงามไม่ได้คือได้คือคือเจ้าได้ค่ะ
สก๊อตเพียวเล่ บำรุงสายตา อืม เหมาะเลยเราใช้สายตาหลาย เดี๋ยวจะแบ่งโตเกียวนกน้อยคนละสองกล่อง อ้าวสาวสุกขอแกะเบิ่งแบรนด์รังนกก่อนพี่น้อง ว่าเป็นจั่งใดสาวสุกยังบ่เคยกินจักเทื่อเดะ เคยกินแต่แบรนด์อันสก๊อตตัวนี้ แต่เป็นรุ่นเก่าสาวสุกกินอันนี้รุ่นออกใหม่
อันนี้อยู่ในถุงแล้วบ่อันนี้นะอยู่ไทยเลย
ของเฮาอันนี้ถุงเฮา
ของลูกชุบอันนี้
ของเฮา
นี่ของเจ้าอันนี้ของลูกชุบกระโมกของลูกชุบ
โอ้นี่เด้แบรนด์ แบรนด์รังนก
เออชื่อไผชื่อมัน
ของเฮาอันนี้ค่ะ
ชื่อเจ้าก็ตั้งห้าของเจ้านี่อยู่นี่
นี่สาวสุกก็ได้ส่งอันนี้
เอาบะ
งาม
ไม่ใช่เอาบะ
เอาเลย นี่
เอาไหม
สาวสุกใส่บ่ได้ก็สิให้น้องน้อยน้องน้อยน่าสิใส่ได้นี่
แพ้เจ๊ค่ะ ของไฟของมันนะ
หือ
นะ
แพรนี่เฮาพอมีอยู่เฮาให้เจ้าซะแพร
เอาไปตุ้มจ้ะ
เอ้า ไว้ตุ้มยามหนาว
ให้เขา
ของเจ้า
เออ
ใส่ถุงเอาเลยของเจ้า
เจ้าก็พับที่ถุงนี่แหละ
มันมันหวานเนาะพี่น้องขนม แต่เพิ่นซีมบ่ได้แล้วช็อกโกแลต อู้มีช็อกโกแลตตัวนี้อีก
เอาเมื่อให้เอาเมื่อให้หลานแล้วเนี่ยช็อกโกแลต
อันนี้ เดี๋ยวสิพาเมื่อให้หลานเนาะ
ไปเปลี่ยนเดียวไป
เดี๋ยวๆๆๆ
<laughs> เปลี่ยนบ่ได้แล้ว
บ่เปลี่ยน ของเจ้าก็ตั้งหากของค่อยก็ตั้งหาก
ของไผของมันน้อ
เปลี่ยนเดียวของเขาจะได้ส่งอันนี้
โอ้ขนมไมโลช็อกโกแลต เดี๋ยวสิฝากเมื่อให้หลานป้าโจม
อืมฝากให้แน่ พับใส่ถุง
ก็มีช็อกโกแลตอัน นี่สิแกะตัวนี้ให้เพิ่นนำ นี่ช็อกโกแลตเป็นก้อนแบบนี้พี่น้องเป็นตาแซ่บแท้ลองชิมเบิ่งก่อน มาป้าโจม มาให้หลานเจ้า
ไข่
อ่านไข่ก็บ่เป็นบาดนี้โอ้
ไข่แบบ เดี๋ยวใส่น้ำเย็น
<laughs> ในชื่อเจ้าเลยในชื่อเจ้านี่เห็นบ่แม่โจมอะ
ว่ะ
สาวสุขขอชิมเบิ่งก่อน
คนนี้บ่น้อยเป็นผู้ภาคค่ะน้อย
อืมโอ้นี่แหละโอ้ พี เอฟ ซี มันผากให้ค่ะ ขอบใจลูกชายอะ
เออนี่เป็นลูกชายผู้ดี เจ้าก็เมื่อก็ให้ลูกเบิ่งล่ะลูกชายภาคภาคมาให้
พี่น้อง สาวสุก สาวสุกบ่ฮู้สิชิมอะไรก่อนดี
ใส่หัดละ แม่นละ
พี่น้องขอชิมเลยซะบ่เคยชิมอันนี้
เอ อจุกกะลีเนาะบ้าวอ่ะดิ
แม่เพิ่นสิกินได้บ่กับป้าโจมนี่ว่าจะให้เพิ่นกินคนละกล่อง
นี่อย่างลูก
แบนปั่นเดี๋ยวชิมคนละกล่อง มีหก
แม่บ่แม่บ่เคยกินแม่จะชิมน้อยๆแม่บ่กินหลาย
สอง
อืม
อย่าไปกระเพสว่าเอาให้ไง
โอ้ โอ้มีห้ากล่องพอดีได้ห้าคน
เอาให้ป้าในกล่องหนึง
ให้ป้าเพิ่นกล่องหนึ่ง
เรากินเออ
นี่
กินให้มีแห้ง
เบิ่งดูหวานบ่แม่
เจ้าเจ้าชิมกินเบิดๆแต่ชิมเบิ่งนะคะหวานบ่
อืม อืมหวานหวาน
หวานแล้วกิน
หวานและแบรนด์รังนกเป็นตอนแบบละมุนละมุนเนาะครั้งแรกเคยชิม
อืม
กินเบิดอยู่บ่น้อย
แม่ มันหวานหน่อยหนึ่งชิมเบิ่ง
กินเบิดปะ กูได้จะจอกเชื่อ
เบิดเลย แม่นติบ่เนาะพี่น้องกินเบิดละบาดเดียวเลยถ้า
และมือก็สิกิน
นี่เมื่อก็จะกิน
ถ้าเอาไว้ดนมันก็สิเบิดคุณเนาะไข่แล้วหั้นนะต้องกินเบิดเลยแม่
มีมีมีอย่างอย่างในปั่นป้าแน่
เอาเจ้าก็ชิมบ่
อืม
ผู้ดีได้ซีมคนละกล่อง โตเกียวนกน้อยคนละกล่อง
อืมคนละกล้อง
โอ้ยได้กระต้างามแล้วบาดนี้ ดีใจเด้ ได้โชคได้เชื่องามดีใจเด้
นี่ น้อยปัน ปันปลาได้แม่ตัวใดตัวใดนี่
อืม
บ่ตายง่ายดอก
ผักดอง
เออ
ร้อยปีพุ่น
อืม หอม
เขาใส่น้ำเย็น
แซ่บอีหลีพี่น้อง
เอาน้ำใส่กระเย็นได้นี่จะเอาน้ำแข็งใส่เนาะ
เอาให้ป้าเพิ่นมาซีมห่อหนึ่ง
เอานี่
เอาเดี๋ยวสิแบ่งปองปลาให้ป้าเพิ่น
เหอ
อืมแบ่งของปลาอีก อันนี้จะกองอีหยังนี่กุ้งเลยหนูเอ้ยอันนี้ได้ ชีเบิ่งบ่เคยได้กินตัวนี้เนาะชีเบิ่ง
อ่า เอาใส่กระต่า อ่ะใส่นี่ ผักดองก็ให้เพิ่นถุงหนึ่ง
อันนั้น เพิ่นอยากได้ก็ให้เพิ่นแน่
บ่ได้เอาไว้กินบ่ซะ
เอออันนี้ก็นี่อันนี้ก็ให้ป้า
ปันเดียวปันให้กินนำ
เออให้เจ้าอะนะเฮาเฮาก็เอาสองกล่องอันนี้
เอามากระตาให้เองสุกกระทาเขามากเลย
เอาให้เจ้า ให้ป้าเพิ่นเพิ่นมักเคี้ยวหมาก
โอ้ยดีใจเด้ได้
สาวซุกขอลองอันซุปอันนี้ได้บ่เนาะ
โอ้ยเอาสุ
สิใส่ได้บ่
จ้าโตลูกลูกชุกจะแม่นมักสิลองนั่นนี่บัดนี้ว่ะ
กัดบอกให้เอาตัวยาวนะกัด
ใส่ได้บ่อุ๊ย
<laughs> จงจริง
อุ๊ยพี่น้องอย่าว่าได้สาวซุกสิใส่บ่ได้
โอ้ยบ่ลมจังบ่จัก
โอ้พอดีพอดี
บ่คือตัวส่งออกมัน
โอ้ยพอดี
เออมันค่าส่งอันนี้
เห็นที่ดอก
พอดีปั๊บเลย
อ่าพี่น้อง
เอองามเลย
ใส่แบบนี้เลย
งามเนาะแม่
คือในสุดละ
เออเออเออ
โอ้พอดี
มันน้อยมันบาง
เออมันก็พอดีแหละ
พอดีเลย
เบิ่งตะกดหา
อืม นี่เด้
นั่นงามอะไร
มันค่าส่งทางในงามสาวสุกมักเด้ โอ้สาวสุกมักอยู่เด้นี่ สาวสุกมักขนาดเลยพี่น้อง พอดีเลยไซส์ S นี่คันเอาส่งทางในออกอะ คือพอดีเลยบ่ได้แบบสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าดีใจหลายเนาะพี่น้องได้ของขวัญปีใหม่ถึกอกถึกใจทั้งป้าโจมทั้งแม่หวาเพิ่นหัวอักๆ
จะเว้านะ
<laughs> จะเว้าเว้ากันเป็นหยัง
เพิ่น
ละอายเขา
บ่อายก็ได้
เพิ่นอาย อ่ะ มื้อนี้สาวสุกกาขออวยชัยให้พรให้ ไอ เอฟ ซี จงอยู่ดีมีแฮงโชคดีปีใหม่โชคหมานร่ำรวยร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเด้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ขอให้ราบรื่นประสบผลสำเร็จเด้อขอให้ พี เอฟ ซี เฮงๆรวยๆตลอดปีและตลอดไปเด้อ
จ้าสบายดี
ให้เพิ่นให้พร
โอ้ย ลูกชายฝากเครื่องมาให้ก็ดีใจเด้ ป้าเจ้า คือสิบ่ตายง่ายเนาะ
ร้อยปี
ฝากเครื่องมาให้ดิ ลูกชายหล่อเลยเนาะบัดนี้ ให้เจ้าดีมีแฮงเด้อลูกเด้อได้นุ่งได้ถือน้ำเจ้าเด้อ บ่ให้มีเจ็บมีไข้เด้อให้เจ้าดีมีแฮงให้มั่นให้ยืนแต่นี้ต่อไป สาธุ
อืมป๊าดให้พรคักขนาด <laughs>
แม่ว่าก็สิให้พรลูกชายว่า ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ อันซื้อให้แม่วาแล้วซื้อให้ครอบครัวสาวลาวเซโนแล้วซื้อให้ประจมแล้ว ให้เงินบาทไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้าเต็มกระเป๋าแน่นอั่งเด้อให้มื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงเด้อลูกเด้อให้อายุมั่นขวัญยืนให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อเดินทางไปไสก็ตลอดปลอดภัยอายุมั่นขวัญยืน
โอ้ยให้เป็นลูกชายจุบเจือ ให้ได้
พี่น้อง
นุ่งได้ถือนำก็เออเจ้าก็ได้บุญได้ทานหลายละ
อืม
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเด้อฝากเครื่องมาให้ก็ได้สาธุให้มันให้ยืนแต่นี้ต่อไป ให้ร่ำให้รวยเด้ออยู่พุ่นก็ได้
ป๊าดโตให้พรยาวเลย
ให้อยู่ดีมีแห้งสาธุมันยืน
ได้สองเทื่อได้ปีนี้ได้มื้อนั้นอีกเพิ่นก็ได้เดือนสิบเอ็ดนะก็ได้อะ
แม่น อันความหมายของเพิ่นที่ว่า คือสิบ่ตายง่ายก็คือเพิ่นน่ะพี่น้อง
สิบ่ตายง่ายเพิ่นดีใจ
สิบ่ตายง่ายเพิ่นดีใจได้ของขวัญปีใหม่จาก ไอ เอฟซี
เออ
เพิ่น
เออ
ดีใจล่ะ
ดีใจ มีความสุข
ลูกชายพากเงินให้สองร้อยก็ดีใจเด้
อ่า เป็นของขวัญเนาะ
ได้ชิ้นได้เสื้องาม
อ่า เอาไว้ใส่ไปลิ้นสงกรานต์
<laughs>
เอาเฮาก็ลืมเบิ่งเสื้อเพิ่นน่ะงามบ่แม่
งามเสื้อสงกรานต์
เมื่อกี้นี่สาวสุกก็ซนละมุนเบิ่งแต่ของเจ้าของ
เสื้อก็ได้นุ่งสิ้นส่งก็ได้นุ่งเด้อลูกเด้อ
แพ้ตุ้มนี่ก็เอาให้เพิ่นแม่ก็มีแล้ว ลูกชุกก็
ตุ๊กตาก็ได้เฮ็ด
เออ
มีแล้วให้เพิ่น
คำซ่าคำ
ป้าโจมก็ได้กระเตาะขมากงามขนาดเนาะหลานสิบ่ญาติเอาไปเล่นบ่
ลานและลิ้นนี่
งาม
งามงาม
ให้ก็เอาบ่ให้ก็ย่า
เอาให้เจ้านี่แหละ
ให้เจ้าหั่นล่ะ
เอามือให้หลานลิ้นก็ได้ เจ้าก็ได้
หมวกเด้บ่เอาแล้วนี่ ฮะ
บ่บ่เอาดอกหมวก
บ่เอาดอกเพิ่นว่า
มักอันนี้แห้ง
เพิ่นมักอันนี้เพิ่นได้อันนี้พอใจละ
มักกะดิ เฮ็ดกะซากะหมากหิ้วไป
อ่ะพี่น้องคันป้าเพิ่นบ่เอาสาวสุกกะ
จะเคี้ยวแล้วหิ้วไป
เอาไว้ใส่ถ่ายคลิปสาวสุกมักอันตากแดด
สบายเลยมีกระซ่าอะไร
คือและลูกสุกค่ะ
คือบ่
เออคำภาคมาให้เจ้าคือล่ะค่ะ
อืม โอ้แพบก็ได้ถุงบักใหญ่พอดีได้ซักเครื่องเนาะตอนไปรับเพิ่นน่ะซักเครื่องอยู่
แชมพูก็ได้
อืมแชมพูก็ได้พอดีไว้ใช้
เออ
ฝักหัวแกะสบู่ซัก
ได้เบิดกูอันได้นี่เบิ่งแน่นี่
ฝักบัว
แทบสบู่แชมพูนี่ได้เบิดกูอันนี่อ้าวนี่ได้เลยดีใจแห้งบ่
นี่หิวเมื่อแล้วบัดนี้ ไปสาวสุกกะ เตรียมสิเมื่อส่ง
ได้แห้งได้หลายอันเนาะดีใจแห้ง
<laughs> ของเพิ่น แบ่งเอาเพิ่นเอามาใส่นี่ดินี่
เขาก็จบอยู่เนาะเออ
มาใส่นี่ อัดประตูนี่เมื่อ อัดประตู <laughs> อัดถัง
จบหมดลูกชายก็ได้
จบขนาดเนาะ
เออ
ฝากของขวัญปีใหม่ให้
เป็น
ของกินของใช้เสื้อผ้า เอ้านี่
อัดประตูใช่ป่ะ
อัดประตู
จบพอนะได้อันนี้แน่ใส่น้ำ
เออ
นี่เอ้าแม่ใส่ถุงนะเพื่อน
แข็ง ได้กระต้านี่แน่
ห้ามเออ
อืม
แพ้
เปลี่ยนปฏิทินนะเพื่อน
เสื้อ
อ่างามแล้วบัดนี้ เสื้องาม ยังเพิ่นได้หลายอย่างเนาะสาวสุกก็ลืมเบิ่งพี่น้องพากันชุลมุนเบิ่งแต่ของไผของเรา
อันนี้ก็ได้บ่มี ซื้อน้ำแข็งใส่ยามฮ้อน
กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวสุกโดยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อสบายดี
สบายดี
บา
สาธุสบายดีเด้อลูกเด้อ
ย